สวัสดีนะคะทุกคนนี่เรานะเราเอาแมงปอใส่ไปในนี้แล้วนะคะทุกคน เราเสร็จแล้วให้ทายว่าเราได้ตัวอย่างตัวเล็กจะบอกโคตรดีมากเลยจริงแล้วเราเฉลยให้ดูนะคะอันนี้คือปูของเราที่เราเพิ่ง ทำนะคะทุกคน นี่นะเดี๋ยวเราไปดูของ นี่อะไรมา อะไรอ๋อคืออะไรวะมะม่วงปะเออจริงด้วยว่ะ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะคะว่าแมงปอเราโคตรใหญ่มากเลยนะคะทุกคน โคตรใหญ่เลย หนึ่งสอง อันแน่นี่สามนี่ไงโคตรใหญ่ไปเริ่มเพิ่มเลย นี่นะเดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยงให้ดู โคตรใหญ่มากเลยนะคะทุกคน นี่เราเลี้ยงแล้วแต่เรายังมองไม่เห็นว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวเราหากันนะคะทุกคน แล้ววะอยู่ไหนวะ นี่ไงเราเจอแล้วโคตรกระตีนึงอ่ะ ตัวสัตว์ตัวอื่นเหยียบตายหมดแล้ว